สวัสดีครับ อยู่ในช่อง TYT หนีเที่ยวครับหรือว่าพ่อไก่นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับทุกคนนะครับมีภารกิจก็คือนะครับดูแลลูกนะครับไม่ได้ออกไปไหนเลยนะทุกคน นี่ครับวันนี้นะครับ ลูกสาวผมลูกสาวหลาของคนสวยของผมนะทุกคนวันนี้ครบ2 เดือนแล้วนะมาดูความการพัฒนาของเขานะเป็นยังไงบ้างซึ่งพ่ออดหลับอดนอน นะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะ ก็มาคอยชมนะทุกคนอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในช่องของ TYT หนีเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวดูนะตั้งแต่เล็กๆดูนะดูแต่เล็กๆเลยคนดูความหมันหน้าหมันไส้นะไม่ยอมนอนนะครับผมมันนอนนะก็คือนอนกลางวันตื่นกลางคืนครับผมเดี๋ยวดูลูกสาวหลาของผมคนสวยครับ ก็คือชมหน้าของเด็ก2 เดือนแล้วทุกคน น้องแกงของผมนะครับผมก็อาจจะมาเป็นอินฟูในช่องของเราบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาเป็นส่วนหนึ่งของคลิปนะทุกคนนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเขาโตก่อนเดี๋ยวพ่อจะพาลุยเนอะนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นไงบ้างครับนี่ครับโอ้โหฉ่ำครับเนี่ยทุกคนนอนแบบกว่าจะนอนได้นะเล่นนะพ่อกับแม่งอมเลยนะครับทุกคน <laughs> สำหรับใครมีลูกเล็กก็คงเข้าใจนะโอเค เดี๋ยวเราเจอติดตามกันในช่อง TYT หนีเที่ยวนะครับผมก็ยังทำคลิปอยู่นะขอเวลาแป๊บนึงขอดูแลลูกก่อนนะแล้วเจอกันนะครับอินฟูตัวน้อยของผมนะครับผมอีกหน่อยก็คงให้เข้าไปในช่องแน่นอนบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะพาลูกทัวร์บ้างนะครับ ลูกสาวคนสวยรวยเสน่ห์ของผมนะครับแล้วก็ลูกสาวคนโตด้วยนะหรืออย่าลืมติดตาม TYT หนีเที่ยวยังมีคลิปอยู่นะทุกคนตอนนี้ช่วงนี้ขออนุญาตเบรกนิดนึงไปทำช่องเกมซะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าเราได้มีเวลาดูแลลูกด้วยแต่ว่า TYT หนีเที่ยวอาจจะเอาคลิปเก่าๆมาลงย้อนเขาเรียกอะไร reback ให้ดูกันนะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใน TYT หนีเที่ยวหรือช่อง Green Zone นะครับเข้าไปดูได้พ่อไก่เล่นเกมนะครับผมจริงๆ live stream เกมมีอยู่ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะแล้ววันหยุดนะครับเลยนะครับทุกคน ติดตามกันด้วยนะครับอินฟูตัวน้อยของผมนะครับผมอีกหน่อยก็คงให้เข้าไปในช่องแน่นอนบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะพาลูกทัวร์บ้างนะครับ ลูกสาวคนสวยรวยเสน่ห์ของผมนะครับแล้วก็ลูกสาวคนโตด้วยนะหรืออย่าลืมติดตาม TYT หนีเที่ยวยังมีคลิปอยู่นะทุกคนตอนนี้ช่วงนี้ขออนุญาตเบรกนิดนึงไปทำช่องเกมซะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าเราได้มีเวลาดูแลลูกด้วยแต่ว่า TYT หนีเที่ยวอาจจะเอาคลิปเก่าๆมาลงย้อนเขาเรียกอะไร reback ให้ดูกันนะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใน TYT หนีเที่ยวหรือช่อง Green Zone นะครับเข้าไปดูได้พ่อไก่เล่นเกมนะครับผมจริงๆเป็นช่องของลูกสาวคนโตแต่ลูกสาวไม่ยอมทำเนี่ยพ่อก็ทำเองติดตามกันนะครับ live stream เกมมีอยู่ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะแล้ววันหยุดนะครับเลยนะครับทุกคน ติดตามกันด้วยนะ